สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกคนนะครับไปยืนยันตัวบัญชี True Money นะครับจะทำการยืนยันตัวตามคำเรียกร้องนะครับเนื่องจากมีท่านผู้ชมเรียกร้องเข้ามาเยอะนะครับว่าให้ไปยืนยันตัวที่เซเว่นให้ดูหน่อยเพราะว่าเมื่อเรากดเข้าไปดูวิธีการยืนยันตัวแล้วมันจะมีให้เราเลือกนะครับระหว่างเซเว่นกับตู้ True Money นะครับซึ่งตู้ True Money ที่อยู่หน้าช็อปเนี่ยผมเคยไปลองแล้วนะครับมันทำสำเร็จเนาะแล้วก็บางคนเขาบอกว่าช็อปอยู่ไกลให้ลองไปยืนยันตัวที่เซเว่นให้ดูหน่อยวันนี้ผมก็จะไปทำให้ดูนะครับ โดยที่ผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับวันนี้ก็จะไปทำที่เซเว่นที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับเดี๋ยวมาสรุปทีหลังว่าได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ไปกัน
นะครับตอนนี้อยู่ที่เซเว่น เราก็กดมาที่ฉันแล้วก็เลื่อนไปที่ระดับการยืนยันตัว นี่นะครับแล้วก็กดไปที่เซเว่นนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรากดไปที่เริ่มยืนยันตัว แล้วก็รอพนักงานว่างนะครับ ยืนยันตัวตนทรูมันนี่ครับ
มาตรงนี้มาตรงนี้ลูก
บัตรประชาชนอยู่ไหน
ไม่แน่ใจว่ามันรองรับแล้วหรือยังนะคะลูกค้ากดปุ่มเขียว
อ่ากดปุ่มเขียว บาร์โค้ดแล้วพนักงานก็ยิงบาร์โค้ด
สาขานี้ไม่อนุญาตให้ทำรายการ
ไม่อนุญาตให้ทำรายการโอเคขอบคุณครับ
เป็นไงครับตอนนี้ก็สรุปแล้วนะครับว่าที่สมุทรสาครนะครับยังยืนยันตัวตนบัญชี True Money ไม่ได้นะครับถ้าใครทำได้แล้วคอมเมนต์มาด้านล่างหน่อยนะครับจังหวัดไหน นะครับที่ทำได้โอเคคลิปนี้ก็ไขข้อสงสัยแล้วเนาะถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปทำดูเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้นะไปแล้วครับ